สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายสำหรับปักษ์แรกพฤษภาคมนะของชาวราศีกรกฎนะคะ หรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหานะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นเรามาดูพลังงานในเรื่องของภาพรวมกันก่อน ต้องบอกว่า พลังงานขึ้นดีมากๆเลยนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณแบบทรงพลัง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มี energy มีความอยากที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะ เรียกว่ามีพลังชีวิตเต็มเปี่ยมนะ ใครที่มีปัญหาอุปสรรคในช่วงที่ผ่านมานะคะ หลายๆอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคาร การค้าขายงานประสานงาน งานพ่อค้าคนกลางนะคะ งานที่ช่วยเหลือคนให้คำแนะนำแก้ไขปัญหาให้คนอื่นๆ หรือแม้กระทั่งงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะ ต่างชาติต่างภาษาในเดือนนี้ก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษมากๆด้วยนะคะ รวมไปถึง เรื่องของการหมุนเงินนะ ก็จะคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงินในช่วงที่ผ่านมานะ เดือนนี้ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ นอกจากนี้นะยังมีงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดิน หรือว่างานออนไลน์ก็โดดเด่นมากๆเช่นเดียวกันนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกเป็นบ้านที่ดินหรือทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆด้วยก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะที่มีการซื้อหรือทำเรื่องกู้อะไรพวกนี้แล้วก็จะผ่านนะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นของตัวเองเนาะแล้วก็หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะได้จบจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะเป็นการลาออกจากงานเก่าแล้วก็ได้งานใหม่ในทันที หรือทำงานเสร็จจากโปรเจกต์เดิม แล้วก็ได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะคะ ในช่วงเดือนนี้การเริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างจะสดใสนะ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเป็นสิ่งที่คุณยังค่อนข้างมีประสบการณ์น้อย หรือขาดความรู้ความสามารถในบางส่วน ตรงนี้นะคะขอให้ศึกษาเพิ่มเติมให้มากๆนะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการทำผิดพลาดหรือความประมาทเอาไว้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็นสิ่งที่ต้องร่วมหุ้นลงทุนกับคนอื่น อันนี้ให้ดูคนดีๆนะคะ หรือว่าถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา อันนี้ก็ต้องระวังโดนหลอกโดนโกงนะ เรื่องการลงทุนอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ อย่าไว้ใจคนง่ายนะคะ ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบก่อน แล้วก็ทำเอกสารสัญญาลายลักษณ์อักษรช่วงนี้ต้องใช้ความละเอียดมากเอาเป็นพิเศษ นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะ คุณยังมีเกณฑ์ที่จะมีผู้ใหญ่นะใจดีนะคะ ให้การสนับสนุนผลักดันส่งเสริม ซึ่งน่าจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หรือเป็นผู้ชายผิวขาวนะคะ ที่จะเมตตาเอ็นดูคุณ ให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือทำให้คุณสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้นะ ชาวกรกฎหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้สึกว่ามีเซนส์แรงนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าเดือนนี้คุณจะต้องระวังในเรื่องของการมีศัตรู อาจจะมีคนอิจฉาหมั่นไส้ มีคนนินทาดิสเครดิต เข้ามาหลอกลวงหวังผลประโยชน์ อะไรพวกนี้ทำให้เราปวดหัวเครียดกังวลนอนไม่หลับก็เป็นได้นะคะ แต่อย่างที่บอกเลยว่าเดือนนี้คุณจะมีเซนส์แรง เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณรู้สึกเอ๊ะ อะไรที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจ อะไรที่คุณรู้สึกตะขิดตะขวงใจไม่ชอบมาพากล ขอให้เชื่อในความรู้สึกตัวเองนะ ชะลอไว้ก่อน การตัดสินใจไม่ต้องเร่งรีบนะคะ เอาจนกว่าจะชัวร์นะ ช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะคะ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบ แปลกใจตะขิดตะขวงเนี่ยหรือไม่ถนัดอะไรที่ไม่ชัดเจนนะ ให้หลีกเลี่ยงการทำงานหรือทำธุรกิจร่วมกับคนนั้นๆนะคะ พลังงานในภาพรวมก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลย ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจัง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ มีในเรื่องของโชคลาภด้วย เรื่องบ้านที่ดินนะคะ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าในรายละเอียดของการงานการเงินความรักจะเป็นยังไงนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะเด่นมากๆเลย อย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะจบจากงานเก่า แล้วก็ได้เริ่มต้นงานใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นการเริ่มต้นแบบมีการโยกย้ายนะ ย้ายงานย้ายสถานที่ ย้ายสาขาหรือแม้กระทั่งย้ายจังหวัดย้ายประเทศก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนนะ ถ้า ใครที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่เนาะหรือใครที่สอบแข่งขันรอข่าวในเรื่องของการไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในช่วงเดือนนี้ด้วย นะ บางคนนะคะ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในทิศทางที่ดีขึ้น หลายๆคนนะผลงานจะเริ่มเป็นที่ยอมรับ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกว้างขึ้นในวงการที่คุณทำงานอยู่ ถ้าเป็นพนักงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น หรือว่ามีผู้ใหญ่ที่เป็นชาวกรกฎหรือชาวพิจิกนะคะคอยผลักดันคุณ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆในการแสดงผลงานหรือว่า show off โชว์ของให้มากที่สุด มีโอกาสที่จะเด่นดังมีชื่อเสียงในสายงานนะคะ ส่วนคนที่ทำการค้าธุรกิจส่วนตัวนะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ลูกค้าจะติดหรือว่าสินค้าคุณเนี่ยถ้าปล่อยสินค้าอะไรใหม่ๆออกมามีโอกาสติดตลาดได้ง่าย ยิ่งถ้าคุณมีโปรโมชั่นสินค้าใหม่ๆนะออกมาสู่สายตากลุ่มเป้าหมายได้มากเท่าไหร่นะ ก็มีเกณฑ์ที่สินค้าจะเป็นสินค้าฮอตฮิตติดลมบนได้นะคะทำให้มียอดขายหรือว่า แบรนด์ของคุณเป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยเฉพาะออนไลน์นะคะ เป็นที่ชื่นชอบของคนหมู่มากได้เลยนะ สินค้าที่ทำได้ดีในช่วงนี้นะคะ น่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวข้องกับความสวยงามก็ได้นะ หรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงเกษตรกรรมพืชสวนไร่นา งานเฟอร์นิเจอร์ งานออกแบบ งานไอเดียความคิดสร้างสรรค์ หรือแม้กระทั่งงานที่ปรึกษาช่วยแก้ไขปัญหาให้คนอื่นๆ ประมาณนี้ก็ดีด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนคนที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเข้ามามากขึ้น เนื่องจากเขาไปได้ยินกิตติศัพท์อะไรของคุณมาบางอย่างเนาะ แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆติดต่อเข้ามาว่าจ้าง ทำให้คุณได้มีงานมากขึ้นด้วยก็ได้ ในส่วนของการงานนะคะ หลายๆท่านอาจจะต้องมีการเดินทางบ่อยขึ้น เพื่อไปทำงานหรือเจรจาธุรกิจนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะคะ แต่ว่าในบางคนนะ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย หรืออาจจะต้องใช้ความพยายามในเรื่องของการรอ เช่นการทำสัญญาการติดต่อเจรจาอะไรพวกนี้ ลูกค้าอาจจะต้องใช้เวลาคิดหรือไปเปรียบเทียบโน่นนี่ ก็มันจะต้องมีระยะเวลาของการรออยู่บ้างนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ถ้าคุณมีคู่แข่งมี เจ้าอื่นๆที่นำเสนองานในช่วงเวลาเดียวกับคุณ ลูกค้ารายเดียวกับคุณ แล้วมีการแข่งขันกันเกิดขึ้น ก็มีโอกาสที่คุณจะเป็นฝ่ายชนะสูงมากๆนะคะ หรือในบางคนนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะ อย่างที่บอกไปนะคะ ดีมากๆเลย ยังไงขอให้พยายามมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่เนาะ สำหรับเรื่องการเงินนะคะ ต้องบอกว่าคล่องตัวขึ้นมากๆนะในเดือนนี้ ใครที่มีปัญหามีความวิตกกังวล หรือว่าติดขัดในเรื่องของการเงินช่วงที่ผ่านมานะคะ มีเกณฑ์ที่จะปัญหาคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือมีผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วยคุณนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นคนผิวสองสีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายนะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นชาวธาตุลมนะ กุมมิถุนตุลนะคะ แล้วก็ผิวขาวผอมนะ ประมาณนี้ คือช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่หลายๆปัญหานะจะได้รับการแก้ไขนะคะ ถ้าคุณไม่ไหวจริงๆสุดท้ายแล้วอาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำงานทำอะไรให้เปิดเผยนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้มีผู้ใหญ่มีหัวหน้างาน มีเจ้าของกิจการที่ดูแลคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย ท่านจะเมตตานะคะ ลองเข้าไปคุยใกล้ชิดขอคำปรึกษาขอคำแนะนำนะ แล้วเขาจะ support เราได้นะคะ แล้วก็ในส่วนเรื่องของ การเงิน ถ้าเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นเจ้าของธุรกิจต้องบอกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เงินเยอะเพิ่มมากขึ้นนะ มีเงินพิเศษพิเศษเข้ามา หรือว่ามีลูกค้ารายใหม่เพิ่มเข้ามานะคะ ถ้าเป็นพวกฟรีแลนซ์เนี่ยคือคุณก็จะได้เงินเสริมจาก อะไรเขาเรียกว่าอะไร ความสามารถของคุณเองเนี่ยแหละอาจจะมีลูกค้าแนะนำโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ ถ้าเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศนะถ้ามีค่าคอมมีอะไรเงี้ยก็อาจจะได้ มีเงินก้อนพิเศษเพิ่มเติมแต่ถ้าเป็นคนที่รายได้มัน fix มั่นคงตายตัวเนาะแบบคือมีแต่เงินเดือนอะไรเงี้ยสิ่งที่คุณจะได้อาจจะไม่ใช่ตัวเงินแต่เป็นเรื่องของผลงานได้เครดิตผู้ใหญ่ก็จะเห็นคุณค่านะคะแล้วเดี๋ยวมันจะไปต่อยอดในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าขึ้นเงินเดือนในอนาคตได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีแรงเท่าไหร่ทำไปอย่าท้อนะคะเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งถ้าคุณลงมือทำโชว์ของได้มากเท่าไหร่คุณก็จะได้เงินกลับมาเท่านั้นหรืออย่างที่บอกถ้าไม่ใช่เงิน ก็จะเรื่องของการมีคนช่วยเหลือผลักดันนะคะได้โชว์ฝีมือได้เครดิต อะไรต่างๆดีขึ้นแล้วเดี๋ยวยังไงมันก็จะส่งผลต่อคุณในอนาคตแน่นอน นะเรื่องรายรับขาเข้าไม่มีปัญหานะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีมากมายแต่ว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายก็อยากให้ระวังนะมันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของการ ซ่อม มีของเสียในบ้านแล้วทำให้ต้องเสียเงินนะหรือว่าเรื่องของครอบครัวนะคะหรือญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยหรือยืมเงินอะไรแบบนี้แล้วเราต้องเข้าไปช่วย support หรือใครที่ซื้อของออนไลน์อะไรต่างๆพวกนี้เล่น ลงทุนถ้ามีใครมาชวนพวกนี้ทุกอย่างต้องดูให้ดีๆนะคะคือช้าแต่ชัวร์นะใจเย็นๆตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะโอนเงินให้ใครนะคะหรือว่าใครชวนไปลงทุนอะไรที่เราไม่มีความรู้อะไรที่เราไม่ถนัดนะชะลอไว้ก่อนศึกษาให้ดีเอาช้าแต่ชัวร์นะคะไม่งั้นมันมีเกณฑ์ที่เราจะเสียเงินโดยแบบไม่จำเป็นไปเนาะ สำหรับเรื่องความรักนะคะเริ่มต้นจากคนโสดก่อนต้องบอกว่ามีข่าวดีนะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะคะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ กับคนใหม่ๆเนาะซึ่งคนที่เข้ามาคนนี้มีโอกาสมากๆเลยที่จะเป็นคนที่เข้ากับคุณได้ดีมากๆนะอาจจะชอบอะไรคล้ายๆกันเคมีตรงกันคุยกันรู้เรื่องมีความสนใจในเรื่องเดียวกันพื้นฐานใกล้เคียงกันอะไรแบบนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ในอนาคตนะคะแต่ว่าในบางคนนะอาจจะต้องระวังนิดนึงในเรื่องของความหลงไหลอ่ะอาจจะแบบคลั่งรักหนักมากในช่วงแรกอะไรแบบนี้เนาะก็คืออยากให้ใช้สติวิจารณญาณนิดนึงนะคะอย่างแรกคือตรวจสอบให้ดีว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะอันดับแรกนะสองคือในเรื่องของ18บวกอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังที่จะไม่หลงไหลกันมากจนเกินไปนะไม่เราก็เขานะคะพยายามใช้สติ เข้ามาในเรื่องของการพิจารณาคนด้วยนะเพราะว่า มีคนเข้ามาก็จริงแหละมันกระชุ่มกระชวยหัวใจแน่นอนมีโอกาสคุยกันถูกใจถูกคอแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันได้ดีมากแต่ว่าในด้านอื่นๆนะเราก็ต้องรอบคอบนะคะดูแลป้องกันตัวเองให้ดีด้วยแล้วกันนะ ส่วนของคนที่สถานะไม่ชัดเจนต้องบอกว่า เหนื่อยหน่อยนะคะ คือหลายๆคนนะเท่าที่เห็นมันดูมีความแบบ เหนื่อยใจท้อใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนรู้สึกว่ามันต้องตัดสินใจแล้วว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีนะคะซึ่งถ้าเป็นกรณีแบบนี้จริงๆอยากให้คุณลองใช้ความกล้านะ พูดคุยไหนๆก็คือก่อนที่จะ move on ก่อนที่จะไปอะเนาะลองพูดคุยปรับความเข้าใจกันดูหรือสอบถามกันดูแล้วมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนาะเพราะไพ่มันขึ้นว่ามันจะมีข่าวดีในช่วง กลางเดือนนะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันทำกิจกรรมอะไรบางอย่างด้วยกันแล้วมันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันคืบหน้าไปมากกว่าเดิม จะชัดเจนหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่คู่นะคะบางคู่มีสิทธิ์ที่จะชัดเจนมากขึ้นแต่บางคู่ถึงไม่ชัดเจนอะแต่สุดท้ายแล้ว มันน่าจะคืบหน้าก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเพราะฉะนั้นยังไงลองเอ่ยปากดูสำหรับใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้จังเลยนะบางทีเขาอาจจะไม่ได้รับรู้ความรู้สึกของเรานะคะลองเจรจากันดูเนาะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะดูแล้วคุณมีความเข้าอกเข้าใจกัน แทบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะดู ความสัมพันธ์ เป็นไปได้อย่างลงตัวมากๆนะคะอาจจะมีกิจกรรมร่วมกันหรือมีการเดินทางร่วมกันหรือในบางคู่นะอาจจะมีในเรื่องของการฉลองวันครบรอบวันสำคัญอะไรต่างๆร่วมกันด้วยก็ได้นะคะบางคนอาจจะแบบกลับไปที่ที่เคยเดทกันที่ที่เคยฮันนีมูนกันอะไรแบบนี้เราก็รื้อฟื้นความสัมพันธ์เขาเรียกว่าเติมความหวานให้กันอะไรแบบนี้เนาะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะก็ขอให้รักษาพลังงานบวกแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะดูแลกันและกันให้ดีเป็นกำลังใจให้ ทั้งคู่ต่อไปนะคะในส่วนของสุขภาพนะคะโดยรวมดูแข็งแรงดีนะแต่ว่าบางคนอยากให้ระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะอาหารการกินอาจจะอุดมสมบูรณ์ไปหน่อยนะทำให้เราอึดอัดแน่นตัวได้นะคะหรือว่าเรื่องของอาหารเครื่องดื่มน้ำหวานเยอะเกินไปนะก็ให้ระวังเรื่องของไขมันเบาหวานความดันพวกนี้นะคะน้ำตาลในเลือดแล้วก็ ในบางคน ให้ระวังในเรื่องของก้อนเนื้อถ้าเจออยู่แล้วนะคะพยายาม follow up นะไปหาคุณหมอตามที่คุณหมอนัดนะคะส่วนใครที่ไม่เคยตรวจร่างกายเลยนะลองหาเวลาหาโอกาสไปตรวจสอบดูบ้างนะคะแต่ในภาพรวมก็แข็งแรงดีนะ สุดท้ายนะคะในส่วนของคำแนะนำจากไพ่ Oracle นะคะก็ยังคงเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎในช่วงนี้นะคะต้องบอกว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทักษะความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ mindset นะคะ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของ subconscious หรือว่าจิตใต้สำนึกด้วยนะ คือการเปลี่ยนแปลงมันต้องมาจากภายในนะคะ คือเดือนนี้ถ้าคุณพยายามมุ่งมั่นมากเท่าไหร่ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไปแบบอีกเลเวลหนึ่งเลยมันไม่ใช่การสำเร็จแบบที่ผ่านมา มันจะยกระดับไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้มุ่งมั่นตั้งใจ หลายๆอย่างเตรียมพร้อมไว้มากๆ จักรวาลเตรียมทุกอย่างแบบพร้อมไว้ให้คุณละ เหลือแค่ตัวคุณเองเท่านั้นเอง ขอให้มุ่งมั่นเนาะ ที่สำคัญคือต้องขยันนะ ห้ามขี้เกียจนะคะ ยิ่งคุณใส่แรงใส่ความพยายามเข้าไปมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์มันจะยิ่งเห็นชัดแล้วก็เร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะมีเทพที่คุณ นับถือนะคะ ท่านก็คอยจับตามองคุณอยู่ ให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะเป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ถ้าคุณทำดี คุณได้ดีอย่างรวดเร็วนะ ยิ่งมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นได้ในระดับที่เราไม่เดือดร้อนนะเนาะ คือช่วยได้นิดๆหน่อยๆ ก็คือได้บุญละนะคะ การช่วยอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องเงินด้วยเสมอไปนะคะ เป็นการให้คำปรึกษา เป็นการให้คำแนะนำ เป็นการเห็นอกเห็นใจอะไรพวกนี้ก็เรียกว่าบุญกุศลแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกทำสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แต่ทำสะสมไปวันละนิดวันละหน่อยนะ ใน ทางกลับกันนะคะ ถ้าคุณทำไม่ดี ผลเสียหรือว่ากรรมมันก็จะกลับมาหาคุณเร็วด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเลือกเอานะคะ ยังไงโฟกัสไปที่พลังงานบวกก็แล้วกัน มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงแบบยกระดับไปเลยในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎทุกท่านเลย สุดท้ายแล้วนะคะ รบกวน กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ